เครื่องบิน มาถึงอาคารผู้โดยสารที่สนามบินนานาชาติโตเกียวหรือโตเกียวฮาเนดะเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จอดสนิทละผู้โดยสารก็เตรียมตัวลงจากเครื่องค่ะพวกเราก็จะลงเช่นกันนะคะ ลงจากเครื่องบินมาแล้วนะคะ เดินตามทางเดินนี้เข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารค่ะ ตรงนี้คือสนามบินนานาชาติโตเกียวหรือสนามบินโตเกียวฮาเนดะประเทศญี่ปุ่นนะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เห็นนะคะเป็นยังไงบ้างไปที่ไหน ก็ยังเดินไปเรื่อยๆอยู่ค่ะเราเดินเข้ามานะคะตามทางเดินก็มีป้ายชี้บอก arrivals ก็มาถึงหรือว่าต่อเครื่องหรือเปลี่ยนเครื่องนะคะ มีลูกศรชี้บอกเราก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปนั่นแหละค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะอาคารผู้โดยสารที่พวกเรามาถึงคืออาคารที่สองนะคะตรงนี้ค่ะ นะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะเราเดินมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็เห็นป้าย arrivals คือผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงหรือผู้โดยสารขาเข้านะคะแล้วก็มีป้ายเขียนบอก International Connecting Flights ซึ่งพวกเราวันนี้พวกเรามาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเขาแจ้งเราว่าพวกเราต้องเป็นผู้โดยสารขาเข้าไปสแตมป์เข้าเมืองก่อนต่อจากนั้นก็ไปเปลี่ยนเครื่องเพื่อบินภายในประเทศอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้มีลูกศรชี้บอกให้ไปทางซ้ายมือนะคะผู้โดยสารทุกคนก็ไปทางด้านซ้ายมือเป็นผู้โดยสารขาเข้าแล้วก็จะไปเปลี่ยนเครื่องจากที่เราสแตมป์เข้าเมืองมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยหลังจากนั้นก็มาที่ห้องโถงที่มีสายพานรับกระเป๋านะคะ ส่วนพวกเราในวันนี้ไม่ได้รับกระเป๋าค่ะหาทางเดินออกไปข้างนอกกันเลยนะคะบริเวณห้องโถงสายพานรับกระเป๋าเขาก็มีรถเข็นบริการนะคะเดี๋ยวค่ะบริการฟรีเหมือนสนามบินที่ประเทศไทยเลยนะคะบริการฟรีแต่ถ้าใครไปบางประเทศเนี่ยรถเข็นเขาไม่ฟรีนะคะต้องเช่าต้องจ่ายเงินอะไรประมาณนี้ค่ะมาเรื่อยๆนะคะ ไปค่ะเดินออกไปข้างนอกมีอะไรต้องสำแดงไหมคะผ่านออกมานะคะมีสิ่งของต้องสำแดงหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ยื่นพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่นะคะหลังจากนั้นก็เดินออกมาเลยแต่ตอนนี้เราออกมาแล้วเราต้องเดินตามป้าย domestic นะคะคือเอ่อเปลี่ยนเครื่องหรือบินภายในประเทศ นะคะเดินออกมาละ เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนเครื่องเพื่อบินไปยังเมืองต่อไป ไม่มีคนมารับไม่ได้มาถึงโตเกียวนะคะ จะไปเที่ยวที่เมืองอื่นเพราะฉะนั้นเดินไปค่ะว่าเที่ยวบินที่พวกเราจะไปตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะเครื่องเพื่อบินภายในประเทศที่สนามบินโตเกียวฮาเนดะนะคะพวกเราก็ต้องผ่านสแตมป์เข้าเมืองมาก่อนหลังจากนั้นก็มาพบเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ เนี่ยของสายการบิน เอ เอ็น เอ หรือ แอนนา นี่นะคะ แต่ถ้าเรามีบัตรโดยสารขึ้นเครื่องของเที่ยวต่อไปแล้วก็แค่เช็คว่าเราไปขึ้นเครื่องที่เกตหรือทางขึ้นเครื่องที่เท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นก็เดินไปเลยค่ะไปที่เกตนะคะวันนี้เราจะบินจากสนามบินโตเกียวฮาเนดะประเทศญี่ปุ่นไปที่สนามบิน โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันกับสายการบิน เอ เอ็น เอ หรือแอนนาเนี่ยนะคะเที่ยวเวลา ยี่สิบนาฬิกามาถึงตรงนี้นะคะไปตรวจความปลอดภัยค่ะ เดินไปทางด้านขวามือทางเข้า ซี นะคะเอ็กซเรย์ตัวเราและสัมภาระค่ะผ่านตรวจความปลอดภัยออกมาแล้วนะคะบริเวณนี้แล้วก็เห็นป้าย ที่มีลูกศรชี้บอกว่าไปขึ้นเครื่องของพวกเราที่เกตหรือทางขึ้นเครื่อง สี่สิบเก้า นะคะ จากจุดนี้ไปเป็นระยะทาง หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ เมตรนะคะประมาณหนึ่งกิโลอะค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะนู่นไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเดินมาเรื่อยๆนะคะยังไม่ถึงทางขึ้นเครื่องแต่อยากแวะหาอะไรดื่มหาอะไรรับประทานหน่อย ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าพวกเราจะไปใช้บริการได้ไหมนะคะ Power Lounge ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะตอนนี้เราจะเดินไปที่เกตหรือทางขึ้นเครื่องนะคะมีลูกศรชี้บอกทางขึ้นเครื่องที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสอง ถ้าไป สี่สิบเจ็ด นี่เดินประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตรค่ะ เดินไปฝั่งนี้นะคะลูกศรชี้บอกทางนะคะ ไปทางขึ้นเครื่องที่ สี่สิบเก้า นะคะเขาชี้บอกว่า สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ เดินตรงไปนะคะเดินมาเรื่อยๆค่ะ เห็นป้ายลูกศรชี้บอกทาง ไปเกตหรือทางขึ้นเครื่องที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า เดินตรงไปค่ะ เกต สี่สิบเก้า อีก หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะคะเรามาถึงที่หน้าทางขึ้นเครื่องหรือหน้าเกตแล้วนะคะนี่ค่ะ สี่สิบเก้า คือวันนี้เราจะบินจากสนามบินฮาเนดะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นไปที่สนามบินโอซาก้าหรือโกเบ ประเทศญี่ปุ่นกับสายการบิน เอ เอ็น เอ นะคะ อันนี้เป็นสายการบินหรือเป็นเที่ยวบินที่บินภายในประเทศค่ะ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ส่วนพวกเราก็ขึ้นเครื่องแล้วก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อย
すでにご搭乗の皆様にご案内いたします。
แต่เหมือนกับว่าเครื่องบินที่ว่างเยอะนะคะเที่ยวบินนี้จะไม่เต็ม
この便は飛行時間が大変短くなる見込みです。
ดูค่ะ ที่ว่างเยอะมาก ที่นั่งเขาก็เป็นสองสามสองนะคะ
ただいまのお時間も化粧室はご使用いただけます。
ส่วนพวกเราก็นั่งริมหน้าต่างนี่แหละค่ะสองที่
ご希望の際はどうぞただいまのお時間。
นะคะเครื่องบินก็ได้นำพาผู้โดยสารทั้งหมดรวมถึงพวกเราด้วย มาถึงสนามบินโกเบโอซาก้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูเที่ยวบินนี้ว่างมากนะคะ ที่ว่างแถวกลางเนี่ยเกือบทั้งหมดเลย แต่ยังไงเรามาถึงเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพนะคะ โอเคค่ะ หาวิธีการเดินทางต่อไปยังโอซาก้าแล้วก็โรงแรมที่พวกเราพักนะคะ เราลงจากเครื่องบินมาแล้วนะคะ เดินเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารค่ะ มันมีสะพานเชื่อมเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ มีป้ายเขียนบอก no U-turn เดินหน้าอย่างเดียวนะคะ เป็น one way ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็เป็นห้องโถงสายพานรับกระเป๋า เที่ยวบินที่พวกเรามานะคะ สี่หนึ่งห้า ค่ะ แต่พวกเราไม่มีสัมภาระไม่มีกระเป๋าที่จะรับนะคะ ก็หาทางเดินออกไปตรงนี้เลยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ทางออกไปเขาก็มีแผนที่แผนผังให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ว่าไปที่ไหนยังไงนะคะ ส่วนพวกเราเดินออกไปค่ะ ไม่มีสัมภาระไม่มีกระเป๋าที่จะต้องรับนะคะ เดินออกมาตรงนี้ แล้วก็ไม่มีคนมารับ ไปเองมาเองค่ะ ไปดูนะคะว่าพวกเราจะหาวิธีการไปโรงแรมที่พักของพวกเราในเมืองโอซาก้าได้อย่างไรนะคะ สนามบินโกเบนะคะ เรามาถึงนี่ค่ะเงียบเชียบมาก แล้วเราก็ไปถามที่ information ตรงนี้นะคะ ว่าเราจะไปต่อที่เมืองโอซาก้าอย่างไงนะคะ เขาก็ให้คำแนะนำอย่างดีค่ะ ไปตอนนี้เราไปตามที่เขาแนะนำแล้วกันนะคะ เราขึ้นบันไดเลื่อนมาที่ชั้นสองนะคะ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็น Port Liner เอ่อ Station Transfer นะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ ว่าเราจะไปยังไง ฝั่งนี้ก็เป็นทางไปขึ้นเครื่องหรือเปล่าคะ แต่เงียบจังเลย เดินออกไปข้างนอกนะคะ ไปดูค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดินออกมา ก็จะมีเขียนเป็นภาษาอังกฤษ Port Liner ที่สถานี สนามบินโกเบนะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็มี เครื่องขายบัตรขายตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนการซื้อบัตรซื้อตั๋วของเรานะคะ ค่อนข้างจะ สับสนไปหน่อย เพราะว่าครั้งแรกของพวกเราไม่รู้วิธีการว่าจะทำยังไง ก็กดซื้อบัตรซื้อตั๋วลองดูค่ะ ว่าจะสำเร็จไหม เมื่อสักครู่เราถามพนักงานที่เขาทำงานอยู่บริเวณนี้ล่ะค่ะ เขาก็ให้คำตอบ รอดูนะคะ สักครู่จะสำเร็จหรือเปล่า เรานั่งรถไฟมาจากสนามบินโกเบนะคะ เลยค่ะ นั่งมาจนถึงสถานีสุดท้ายเลย สถานีสุดท้ายชื่อว่าซานโนมิยะนะคะ ไปค่ะ หาทางไปต่อว่าจะไปกันยังไงนะคะ จากสถานีนะคะ เลยค่ะ สถานีที่เราจะไปต่อ เจ อาร์ Line มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่โอซาก้าค่ะ ตรงนี้มีตู้ขายบัตรขายตั๋ว แต่พวกเราไม่ซื้อบัตรนะคะ เพราะว่าเราใช้บัตรเครดิตสแกนจ่ายตรงทางที่เราจะเข้าไปชานชาลาเลยนะคะ พวกเราจะไป เจ อาร์ Line นะคะ ไปค่ะ ลูกศรชี้บอกทางว่าตรงไปนะคะ ป้ายตารางเวลา แต่ข้างบนเขาบอกว่า อันนี้ที่เราจะไปโอซาก้า ดูช่องนี้นะคะ ที่การเดินทางมาประเทศญี่ปุ่นนี่นะคะ ใช่ว่าเราจะใช้บัตรเครดิตได้ทุกที่ทุกทาง อย่างเช่นการซื้อตั๋วโดยสารรถรถไฟหรือรถบริการสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ บางสายเขาก็ไม่รับบัตรเครดิตนะคะ เวลาเราจะซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงตู้แบบเนี้ยเขาจะรับเฉพาะเงินสด ก็ต้องเตรียมเงินสดมาด้วยนะคะนั่งรถไฟมาถึงสถานีโอซาก้านะคะ ค่ะ ถึงเรียบร้อยเตรียมตัวออกไปข้างนอกค่ะ สถานีรถไฟโอซาก้านะคะ นะคะ ค่ำคืนนี้ ผู้คนก็ยังเยอะอยู่
พอพวกเรามาถึงสถานีรถไฟโอซาก้าแล้วก็จะหาทางไปโรงแรม Double Tree by Hilton ที่อยู่ใกล้ๆกับปราสาทโอซาก้านะคะ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือเรียกแท็กซี่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราใช้บริการแท็กซี่ Grab ไปที่โรงแรมนะคะ
นั่งแท็กซี่นะคะ มาที่โรงแรมนะคะ จากสถานีรถไฟมาที่โรงแรม Double Tree by Hilton ในตอนเช้ามืดนะคะ หลังจากหกทุ่มเที่ยงคืนไปละ ไปเช็คอินกันค่ะ แล้วเข้ามาแล้วนะคะ ตรงเนี้ย ดูคล้ายๆจะเป็นล็อบบี้ แต่ว่ามีต้องขึ้นลิฟต์ไปอีก ดูค่ะ ไป ตามไปดูนะคะว่าพวกเราจะเช็คอินยังไง ขึ้นลิฟต์มาชั้นหกนะคะ นี่ก็จะเป็นล็อบบี้ที่เช็คอิน เห็นนะคะเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ตรงนี้ ฝั่งโน้นเป็นอะไรคะ เป็นร้านอาหารหรือเปล่า นะคะ ก็จะมีป้ายบอกประมาณนี้ค่ะ